สวัสดีครับคุณโจ้
วันนี้ฉันไม่ได้เข้าร้านนะ ยังไงฝากนายจัดการด้วย ส่วนเรื่องแฟรนไชส์เนี่ยอย่าลืมไปคุยกับลูกค้าล่ะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
อ่ะนี่สูทฉันฝากไปเก็บด้วย
เอ้าแล้วคุณโจ้จะใส่อะไรครับวันนี้คุณโจ้มีนัดทานข้าวกับเพื่อนของแฟนคุณโจ้นี่ครับ
พอดีรถฉันเสียน่ะฉันก็เลยว่าจะขับมอไซค์ไปใส่สูทแล้วมันอึดอัด
ไปดิครับ
ครับผม
ไปดิ มาใหม่ใช่ป่ะน่ะ
ครับ
อ่ะ แว่นตากับสูทเจ้าของร้าน ฝากนายดูแลดีด้วยล่ะ วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่เดี๋ยวฉันต้องออกไปคุยธุระกับลูกค้า ฝากนายดูแลร้านด้วยนะ อย่าให้เกิดเรื่องนะเว้ย
ได้ครับ ผมจะดูแลร้านแล้วก็สูตรนี้อย่างดีเลยครับ
อืมฝากด้วย
ครับ ร้านของฉัน แฮชแท็กวัยรุ่นสร้างตัว
พี่แนท เมื่อไหร่แฟนพี่จะมาเนี่ยเรารอกันมานานมากแล้วนะ
นั่นน่ะสิ ทำไมพี่โจ้ยังไม่มาก็ไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหล มีอะไรไม่ทราบยะ
พูดให้มันดีๆหน่อยสิครับคุณสวย
จะพูดอะไรก็พูดฉันรีบ
เย็นนี้ว่างไหมอ่ะพอดีฉันจะชวนมากินข้าวหน่อย
จะชวนฉันกินข้าวเนี่ย มีเงินพอเหรอ คิดจะมาจีบฉันเนี่ย ฉันจะบอกไว้เลยนะ ว่าฉันไม่คบพวกที่ไม่มีเงิน
แล้วถ้าบอกว่าฉันเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูล่ะ คุณจะมาไหมเนี่ยฉันรออยู่ที่ร้านแล้ว
นี่นายพูดจริงเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อคุณก็ลองเปิดกล้องดูสิ
โห บาส นี่ร้านนายจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิ สรุปคุณจะมากินข้าวที่ร้านฉันไหม คุณจะพาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะวันนี้ฉันเลี้ยงไม่อั้นเลย
แหม ชวนฉันขนาดนี้แล้วนะจะไม่ไปได้ยังไง งั้นฉันเอารุ่นพี่ที่ทำงานไปด้วยนะ
ได้สิครับไม่มีปัญหา จีบแฟรี่ติดแล้วเว้ย
ใครโทรมาเหรอแฟรี่
ผู้ชายนะพี่แนท อืม ตามจีบอยู่ได้อะ แต่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูด้วยนะ แถมยังบอกว่าให้ชวนพี่มาด้วยอะ อืม ความสวยของหนูเนี่ย มันเป็นปัญหาจริงๆเลยนะ พี่ว่าไหม
อ๋อเหรอ เธอนี่โชคดีจังเลยเนาะ ฉันเลยอยากเกิดเช้าแบบเธอบ้างจังเลยอะ
แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย มันแข่งกันไม่ได้หรอกนะพี่แนท แต่ว่าถึงพี่จะอายุเยอะแล้วเนี่ย หน้าพี่ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยากจะหน้าตาดีอ่อนวัยเหมือนฉันเนี่ย ลองขอหมอดูนะคะ ให้หนูแนะนำคลินิกให้ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ พี่อยู่แบบเนี้ยดีแล้ว ธรรมชาติดี
ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าคะ
<laughs>